นี่ลูกหลานบริษัทก่อสร้าง เขียวก่อการช่าง มาเลี้ยงปู มาเลี้ยงปู
การเสียบใส่ของ
หัวหมูคูหนึ่งไก่คูหนึ่งผลหมากรากไม้ครบถ้วนพี่น้อง อืมบอกผู้เฒ่าผู้แก่มาเลี้ยงเหล้าเบียร์บ่ได้นับหลายโพด
นมเนยก็ว่าไป
อืม
หมาหมาหมา
มื้อนี้บริษัทเขียวก่อการช่าง มาเลี้ยงปูแล้วเด้อปูเด้อให้เฮ็ดงานให้โชคให้หมาน ให้ได้งานใหญ่ๆ ให้เงินคล่องๆแน่อ่ะเหตุการณ์เหตุงานก็ให้เงินตรงเป๊ะตรงเป๊ะตามงวด เด้อปู่เอ้ย
เลขก็คือทุกงวด
เออ
เอาเสียงผู้ใหญ่
<laughs> ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ เงินส่งงานแล้วก็ให้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลยเงินนั่นอ่ะโชคดีโชคหมานคล่องคล่องๆเด้ออืมบริวารหลายเนาะบริษัทเขียวก่อการช่างนี่คือบริวารหลายแท้นี้เอ้ยบริษัทหลาย เอ้ยบริษัท บริวารหลายแท้เขียวก่อการช่างเอาให้โชคให้หมานเด้อนี่ผู้จัดการนี่ ผู้จัดการน้อยเขียวก่อการช่าง